การสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดสระ ประชุมรับทราบปัญหาที่สำคัญ เป็นความต้องการของพี่น้องทั้งภาคเอกชนนะครับ มาพบปะพี่น้องเรามาให้บริการก็อยากจะแนะนำ
ประธานแสงโทโคสันตินีอำเภอดอนพุธ ท่านอภิวุฒิราตรีปศุสัตว์อำเภอดอนพุธ
ท่านคณะกรรมการสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดสระบุรี ท่านสมาชิกสภาอบจจังหวัดสระบุรีนะครับของเขตอำเภอดอนพุธ ตลอดจนท่านในอำเภอดอนพุธนะก็พยายามที่จะลดการใช้สารเคมี การใช้ปุ๋ยเคมี รวมทั้ง
นะครับมอบให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีครับเป็นผลิตภัณฑ์นะครับจาก CPF นะครับหรือ CP Fresh Mart นะครับขอเสียงปรบมือให้กับ CPF ครับ ขอบคุณท่าน
ค่ะยืนข้างหน้าเลยค่ะเป็นการมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับผู้แทนของโรงเรียนกลุ่มของอำเภอดอนพุธนะคะขอเชิญผู้ในการโรงเรียนวัดบ้านรีค่ะปลานะคะให้กับผู้แทนของอำเภอดอนพุธนะคะจากประมงจังหวัดสระบุรีนะคะจำนวน2ท่านด้วยกันนะคะ ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่ารองผู้ว่าราชการจังหวัดกับคณะกรรมการเหล่ากาชาดนะคะ
และนี่คือภาพแห่งความประทับใจจริงๆครับพี่น้องนะครับที่ทุกภาคส่วนครับวันนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องผู้ด้อยโอกาสนะครับคนพิการเวลาเพิ่งไปรีบไปไหนนะครับขอบคุณท่านสจมากนะครับ
อายุหรือลูกของท่านที่อายุ7
นะครับ จากอำเภอดอนพุธนะครับขอบคุณท่านประมงจังหวัดนี่วันนี้เอาพันธุ์ปลามาปล่อยนะครับประมงจังหวัด ไม่ว่าจะมาจากทุกหน่วยงานนะครับวันนี้ขอให้ท่านได้เข้าไปชมไปแวะเวียนเยี่ยม